พี่น้องเอ้ย อันนี้สิมาให้เบิ่ง ยุ่มค่ะ มักยุ่มหวานพี่น้อง นี่ต้นมันเป็นเป็นพุ่มจังสีเพราะว่าตัดบ่อยากให้มันสูง ช่วงนั้นมันออกลูกหลายหลายก็เลยตัด ตัดมันทิ่มนะค่ะ ให้มันแตกใหม่ บัดที่นี่ตัดมันทิ่มพี่น้องเอ้ย จังไดหูบอ คันเฮาสิขยายพันธุ์มักยุ่มนี่เด้อง่ายๆเด้อนี่คือกิ่งมันเด้อนี่เด้อกิ่งมันตัดกิ่งมันมองนี่ค่ะ มองนี่ ตัดกิ่งมันมองนี่ละกันกิ่งมันยุ่มจังสี่ก็ตัดกิ่งมันมองนี่ ตัดแล้วเอาไปเสียบไปโลดมันก็ขึ้น ตอนนี้ตอนแรกก็บ่ฮู้คือกันเด้พี่น้องก็เลยเอามา มาให้เบิ่งให้เบิ่งตรงใดค่ะ พี่น้องนี่ให้เบิ่งต้นบักยุ่ม นี่ค่ะ ใบบักยุ่มมันมันขึ้นมาเสียบเสียบไว้ซื่อๆนี่ นี่นี่เสียบไว้ซื่อๆนี่มองเสียบ เสียบ เพราะว่ามันมีต้นบักพริกนะเอามาเสียบว่าบ่ให้หมาให้หมาเหยียบให้แมวเหยียบ ปัดที่นี่มันขึ้นนี่ค่ะ โอ้ย มันง่าย ง่ายได้บางบางครั้งบ่ฮู้คือกันเด้ แต่บางยุ่มต้นนี่ฮู้บ่ค่ะ ไปซื้อเขามาเด้ เออ ไปเห็นไปกินของเขามันหวาน ก็เลยไปซื้อเขามาเขาก็เลยเพาะให้มาต้นหนึ่ง ร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ยจะมันบ่ฮู้คันฮู้ก็หักเอากิ่งเขามาเสียบก็ได้เนาะสร้างเป็นพี่น้อง มึงติล่ะ เพราะมันหลายเนาะมันมันหลายก็กินบ่เบิดบัดนี้ก็เลยตัดถิ่มตัดถิ่มเอากิ่งมาเสียบ หั่นมันเป็น มันเป็นใบนี่มันเป็นยอดนี่เห็นบ่มันแตกออกมา โอ้ย ของซ้ำนี่บางคนบ่ฮู้ แม่ก็ยังบ่ฮู้ คุณแม่ลูกสี่ก็ยังบ่ฮู้เด้พี่น้องสร้างเป็นเบิ่งในแมวนี่ก็ได้ย่านแมวเหยียบมักพริกนี่ มักพริกคุณดามักพริกขี้หนูสวน อืม หั่นปลูกอยู่สองต้น บัดนี้มะคุงนี่มันก็นอน ให้มันนอนเอกเลกอยู่หั่นละ มันเก็บกินง่าย อืมมะคุงพันธุ์ดีอยู่ได้ล่ะ นี่แมวก็ได้ย่างมานำ เออ อันนี้เอา ความรู้มาบอกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเพื่ออยากผู้ใดอยากรู้ว่าต้นอีหยังสีหน้าแบ่งปันกันไปความรู้ว่า ปลูกง่ายปลูกยากค่ะนะเออ